อาตู แม่ชอบป้อนเต่า ป้อนเต่านะ เต่ากินไม่ทันปลา ต้องป้อนนางนะ ตกบินแล้ว ตกบินแล้ว โอ้ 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 โอ้ย เต่ามา โอ้ย ขี้เกียจป้อนแล้วค่ะนาง ถ้าไม่ป้อนเต่าไม่ได้กินเลยดิ เต่าไม่ทันปลาเลยอะ ปลาเยอะเกิน